ทำไมไว้หนวดผมยาว
เออก็มันออกไปไหนไม่ได้อ่ะ
ไม่มีใครดูแลเหรอล
เอู
ก
อแต่จุดโทษนะจ๊ะไว้หนวดผมยาวแต่หน้าไม่โทรมนะจ๊ะ
ฮะ อะไรจ๊ะ ไม่ส่งจ้า
อ่ะลองจับดู
โอ้ยนุ่มนิ่มอ่ะ
แน่นอนเพราะว่าใช้ Jolienaplus จ้า
เชื่อฟังเมียดีมาก
ก็เห็นเมียใช้มาขนาดนี้ทุกคนผมว่าคุณผู้ชมที่ติดตามเนี่ยเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราก็ใช้ Jolienaplus มาตลอดไม่มีอะไรดีไปกว่าใช้ของเมียแล้วนึกออกไหมเออ
ค่ะ <laughs> ดีมาก คืออยากจะบอกว่าบางทีเราบอกว่าให้ดูแลเรื่องสุขภาพนู่นนั่นนู่นนี่ใช่ไหมแต่อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพผิว
อืม
เราอยู่บ้านเราก็ยังโดนแดดอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลหน้าของเรานะคะอย่างที่คุณซีบอกก็คือ
อืม อืม
Jolienaplus นะคะ เป็นครีมรกแกะเกรดพรีเมียมนะคะ Moisturizer Cream ที่ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ตอนเย็นก่อนนอนได้ด้วยนะคะ ซึ่งเธอทาแล้วเป็นไง
ก็
หน้าเด้ง
นุ่มเนียนเนี่ยผมรู้สึกได้เลยคือคือจะรู้สึกเองจริงๆอ่ะว่าหน้ามันหน้ามันดีขึ้นจริงๆเพราะมันเป็นทั้งครีมบำรุงแล้วก็เป็นสามารถมาสก์หน้าได้ด้วย
อีกอันหนึ่งที่มี่ชอบมาก ๆ คือมันเหมาะกับทุกสภาพผิว คืออย่างมี่เนี่ยจะเป็นคนที่ผิว sensitive นะ เวลาใช้อะไรบางทีมันแพ้ง่าย
เหมือนเป็นลูกขึ้นแล้ว
กระรูขุมขนกว้างอันนี้ใช้แล้วรูขุมขนคือกระชับขึ้น
ลูกหมุนกว้างป่ะ อ่า
ก็คือถ้าอยากแบบว่าดูดีนะคะก็มี่ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับ
เออ ครับ
Jolienaplus ค่ะซึ่งถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถที่
อืม
add ไลน์ไปเลยนะคะที่ at Jolienaplus นะคะ หรือว่าอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติม search ไปเลยนะคะใน Google ว่าครีมรกแกะของเอมี่ค่ะ
จ้ะ